ตีมีของเล่นใหม่ <laughs> ตีบอกตีบอก อะไรวะเนี่ยน่ากลัวจังเลยพี่ส้มว้ายสตีฟวิ่งหนี
วิ่งแรงชนขาเจ็บเลยเมื่อกี้
อยู่ไหนละอยู่นี่ ไปสิไปดิไปสิไปเล่นกับน้อง ตีมาเล่นเร็วลูก ตีไปไหนละ โอ้ดิ้นดิ้นดิ้น เอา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  วิ่งไปไหนแล้ว แล้วดูหน้า ดูหน้าสตีฟ ตีมานี่ตีมานี่ ตีมาดูของเล่นใหม่เหรอลูก
วิ่งชนเนี่ยวิ่งชนโคตรแรงเลย
ตีไปเร็ว ตีไปเร็วจัดการเร็วจัดการ หางมันหลุด สตีฟบอกซื้ออะไรมาให้น่ากลัวจัง ดูดิ ออกมาแล้ว อุ้ย ดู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  มันกระโดดหนี อะไร มันเป็นของเล่นที่ มันดูมันดูน่ากลัวกว่าน่าเล่น
เอาส้ม ส้มดูของแหม่มเป็นเป็นอย่างนี้ป่ะล่ะ
ก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ไม่แรงขนาดนี้
มันไม่ซื้อร้านเดียวกันเหรอ
โอ้ไปแล้ว
แล้วมันมีปุ่มปิดเปิดป่ะเนี่ย
ตีไปดูดิ
อะไรหางหลุดแล้วเหรอ
หางหลุด
มันออกแบบมาให้หยุดเองไง อะไรเราต้องมีจะสายแล้วนะหลุดแล้วมั้ง
ไปไหนอ่ะ
นี่ของเล่นนี้มันแปลกนะ มันตั้งค่าให้หยุดแล้วก็แบบไป เหมือนหยุดเพื่อล่อแมวรู้นิสัยแมวว่าต้องหยุด ล่อมันอะไรเงี้ย
อันนั้นมันวิ่งไม่หยุดเลย ตีไปลูก สู้เขา ตีป่ะ
แบตอ่อนเลยนะ